สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู JO2 Official ค่ะ วันนี้พาตามนางยักษ์มาไหว้ ปู่อือลือนคราชนะคะ อยู่ อำเภอหยังก่อ บึงโขงหลงเตะ
แม่ค่ะ ทุกคนคะนี่คือ มาลัย ที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาก ก็จะแบ่งมาทำบุญด้วย
บ่ทันได้แกะออกจากซองกับนี่
เพราะว่า ครูอาจารย์เราบอกว่าเวลาเราได้มาลัยส่วนหนึ่งเราต้องแบ่งทำบุญด้วย
อืม
หยิบได้เลย
ยังไง เอายังไงอ่ะ อ๋อ เป็นคู่อย่างนี้
อ่ะอันนี้ของเจหมู
เอาเสียบไปเลย
ที่อามา
ผู้จัดการค่ะ มากับผู้จัดการกับปาโชคปาโชครออยู่รถปาโชคบอกว่าไหวแล้วสันเอาไหมพี่อา น้องน้องหยอดละ ถึงสิถ่ายคลิปถึงสิไหวบัดนี้
อันนี้จะเป็นศาลปู่อือลือนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายน้องก่อนก็ได้นะคะ
เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูนับถือมากๆเลยค่ะ ก็คือปู่อือลือนี่แหละ
เมื่อก่อนก็อะไรนะฉายาที่เบียร์ลำซิ่งนะ
หมอลำสาวเมืองนาคาค่ะ ก็มาจากที่นี่แล้วก็เพลง สัญญาหน้าปู่อือลือ แล้วก็เพลง สาวเมืองนาคา ก็เกิดจากเพลงที่นี่ค่ะ ก็เกิดจากเพลงปู่อือลือนี่แหละ
ไปค่ะ กระเป๋ากับลาบูบูอันมาแง่มัน ว่าน้องมาไหวนะคะ พระคาถาเจ้าปู่อือลือนคราช เป็นพี่อานี่เป็นศาลตรงข้างบนข้างบนใช่ไหมด้านในน้ำอีกอันหนึ่ง
ใช่ อันนั้นจะเขาเรียกเกาะลอยเกาะอะไรของปู่อันนี้คือจะเป็นวัดปู่อือลือ
อ๋อว่าเจ้หมูบ่เคยมาเลยพี่น้องบางทีก็เพิ่งเคยมาแต่ว่าอยู่น้ำอะ
ต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเกาะนั่งเรือข้ามเกาะ
เอาเหรอ เหรอ ปกติไปนู่นเลยไม่รู้
นี่ไงมา
ค่ะ ลองไปจุดธูปก่อนพี่น้อง
เอางั้นนี่แหละลงกัน ตั้งก่อนก็ได้
จะพานางยักษ์พาไปเสี่ยงเซียมซีพี่น้อง เสี่ยงเซียมซี
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอย่างวะ พุธ
วันพุธ วันพุธมีเลขเล่าบ่
นี่ แพลวบอกมาแล้ว ตรงกันเลยแพลวบอก
ตรงกันกับอันจุดมื้อเช้าอ่ะ
เลขที่จะอันนี้
โอ้อันที่เขาจุดนะบ่
ใช่
เขาจุดแล้วก็แล้วแต่ว่าบัดนี้สิเซียมซี่ ดวงอนาคตของเดือนนี้เนาะ อนาคตของเดือนนี้ว่าสิเป็นจั่งใดให้ปู่เบิ่งให้ปู่แยงให้ปู่บอก ไว้การล่วงหน้าว่าเดือนนี้ สิเกิดอิหยังขึ้น
สิมีหยังเกิดขึ้น
สิมีสิ่งดีๆเข้ามาบ่ สิเป็นแบบใด เนาะ
มันยักษ์ก็ต้องเอาอันใหญ่ๆไว้ก่อน
อันน้อยมันผสมยาก
เออ อืม ไม่ได้
ตัวเดียวกันเลย
อุ้ย
เดี๋ยวแคปไว้ก่อน
สุด แทบช็อก
แคปไม่ได้อะ แคปยากแคปให้หน่อย
แทบช็อก แทบช็อกเอา หนารัชฎาพรเต็มๆเลย
เดี๋ยวนะเอาอุดปากไว้
เออ ไปมาแรงเขาปิดจะม่วงวะมาแรงมา
โอ้ไม่ได้ 2 ทุ่ม
เออ
ได้อยู่
แทบช็อก
เออ
21ท่าน
ทำไมมันต้องตรงล่ะ
เห็นไหมไอ้บอกตั้งแต่มันจะออกมาแล้วนะ
ตรงกับธูปที่จุดปู่กับย่าเลยนะ
ใช่ตัวเดียวกัน
ใช่
ตัวเดียวกันเลย
อืม
9161
บ้าพี่น้องมึง อ่านค่ะ
9
ก็โดนหายใจ
<laughs> ตื่นเต้น
เอามันต้องเป็น19เหรอ
ใช่ ใบ19สิ้นทุกข์สุขสุดยอด จะอยู่รอดปลอดภัยดังคำขาน ทุกทิวาราตรีล้วนเบิกบาน ลาภและงานพร้อมยศถาพาสุขใจ ทั้งคู่ครองเป็นคนดีอย่างที่สุด
อืม
พี่หมูคือหัวเราะ
3 เดือนผุด
3 เดือนผุดเป็นเนื้อคู่ร่วมอาศัย
เฮ้ยภายใน3 เดือนจะได้มีเนื้อคู่
3 เดือน กุมภาพอดี
โอ้ยไม่ใช่กุมภา
กุมภา เดือนแห่งความรัก
แม่สิได้ลูกเขย
อืม
<laughs> หากพบแล้วได้เห็นเป็นสุขใจ พูดกับใครก็อ่อนน้อมพร้อมไมตรี หากถามถึงเป็นความในโรงศาลทุกๆด้านชนะเขาสมศักดิ์ศรี ถามหาญาติพี่น้องพร้อมลูกหนี้ เอามาคืนเถอะ ว่าทายว่าดีจะประสบได้พบคืนสาธุ คืนแน่หนี
ช็อตสุดท้ายแม่นบ่
ชอบอันนี้แหละ อยู่ถิ่นฐาน
3 เดือนกุมภาพอดีเอ้า
อยู่ถิ่นฐาน
ใช่
เออ
แดนใดไม่อับโชค หายจากโรคคนนอบน้อมพร้อมสดชื่น ยามแก่กายสบายเพิ่มทุกวันคืน เรื่องอื่นๆต่างว่าดีเท่านี้เอ่ยสาธ
อุ๊ยดีมากเลยสาธุ
ุ
อ๋อดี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 
มาตีเคาะ
น้อมรับคำทำนาย
แม่นสายตาสั้นจั่งใดคือเป็น อุ้ย ผู้จัดการก็ได้
เบิกตัวให้ไปถูก
เอาตีโน่นทีนี้
เพื่อนบอกว่า
มักแต่ลาบูบูนี่แหละว่าบูบูมีเกาะ
คันลูกคลองมันสิดังไหมนะ
ใช่
เอาลองเบิ่ง
ดังมั้ง
มาเบิ่งพี่น้อง
ถ้าดังนี่ตรงๆเลยนะ
มันตีให้ลูกเอาดีๆ
มันตีได้ขนาดว่าเป็นลูกได้ขนาด
เฮ็ดมือกบๆเฮ็ดมือกบๆเออ
โอ้ยเฮาก็บ่ได้มือสกปรกเนาะ คันมือมันเหนียวๆจั่งซี้ใส่หัว
เฮ็ดมือกบๆจั่งซี้แหมเฮ็ดมือกบๆจั่งซี้แหม
ทำอย่างนี้ลูบให้มันเต็มมือ
เด็กน้อยดังดีแท้เดะเพราะว่ามันบ่ล้างมือแหม
ตีน้ำลาย
อ่ะไปถ่ายจบที่ตีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ มันหมาน ดังๆ ปังๆเด้อปู่เด้อ
มาไล่เต็มข้อมาไล่เต็มข้อ อาปู
ตำหนักหลังใหม่เสร็จหรือยัง
อ๋อเสร็จแล้วค่ะ
ตรงนี้ อยู่อันไหน ขอบคุณทั้งสาม